ตอนนี้นักล่าทุกคนคงกำลังหา Decoration ไว้สำหรับการบิวตัวละครให้ตรงสายของตัวเองกันอยู่ใช่ไหมครับ และช่วงนี้ที่ผมเห็นในบอร์ดหรือใน YouTube นะครับเขามีการแนะนำว่าให้เอา Nightflower Pollen ไปแลกเป็น Gold Melding Ticket มาใช้กันนะ ซึ่งเจ้าตั๋วทองเนี่ยครับแค่ 1 ใบนะ สามารถแลกเป็น Ancient Orb อาวุธเนี่ยได้ทั้งหมด 10 ชิ้นเลยนะ และประเภทชุดเกราะหรือเครื่องป้องกันเหล่าครับ ได้ 20 ชิ้นเลย คือมันเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งผมก็ได้ไปลองฟาร์มมาแล้วนะครับ อยากจะบอกว่ามันง่ายจริงๆ แล้วได้เยอะด้วย อาจจะเสียเวลาเข้าๆออก quest บ่อยหน่อยก็จริง แต่คุ้มครับกับสิ่งที่ได้มา คลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวแค่นั้นเอง แต่ก็แอบกลัวเขาอัพ patch แก้อยู่นะ เพราะฉะนั้นรีบทำกันนะครับ อย่างแรกเลยผมขออธิบายก่อนนะครับว่าเจ้าดอกไม้กลางคืนเนี่ยจะบานเฉพาะวันที่พระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นนะครับ ถึงจะเริ่มเก็บได้นะ แล้วเราจะดูยังไงว่าพระจันทร์เต็มดวงใช่ไหมครับ ผมขออธิบายสั้นๆประมาณนี้เนาะ อย่างแรกเลยพระจันทร์นะครับเขาจะมีแบ่งด้วยกันทั้งหมด 7 เฟสด้วยกันนะ และถ้าวิธีแบบเดิมๆอะครับ เราจำเป็นที่ต้องไปนอนในเต็นท์นะ ถ้าเราอยู่เฟสแรกเราต้องนอนไป 6 ครั้งนะครับ และการนอน 1 ครั้งเสีย 300 Guild Point เลยนะ ในช่วงต้นเกมผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะครับ ส่วนวิธีที่ผมกำลังจะมาบอกทุกคนเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องเสีย Guild Point ในการเข้าไปนอนในเต็นท์เลยนะ สามารถทำตามผมได้เลยครับ ตรงนี้ผมขอให้ดูก่อนนะครับว่าของผมพระจันทร์ไม่ได้เต็มดวงแล้วนะ และอยู่ที่เฟส1ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะว่าดอกไม้มันจะไม่บานแบบนี้นะ จะเห็นนะครับว่าฝั่งซ้ายล่างมันเป็นรูปพระจันทร์แล้วนะ แสดงว่าตอนคืนแล้ว และเนี่ยครับดอกไม้ก็หุบเลย ไม่บานชัวร์ๆส่วนวิธีที่ผมไปเจอมาที่ทำให้เป็น Full Moon นะครับง่ายนิดเดียวคือการปิดเกมและเข้าใหม่แค่นั้นเองครับ ที่เขาอธิบายมาเหมือนประมาณว่าถ้าเวลาที่เราปิดเกมแล้วเปิดใหม่ ทุกครั้งคืนแรกของการเข้าเกมของเราครับ มันจะเป็น Full Moon เสมอ แล้วเรามาดูกันครับว่าจริงไหม จากเมื่อกี้ที่เราไปเก็บของมันเป็นเฟส1เนาะ ตรงนี้ผมขอเร่ง speed คลิปหน่อยนะครับ ไม่อยากจะตัดตรงนี้ออกไปเพราะผมคิดว่าไอสิ่งที่ผมทำอ่ะอยากให้ทุกคนเห็นเลยว่าปิดเกมแล้วเข้าใหม่เองแบบนี้จริงๆนะ หลังจากกลับเข้ามาในเกมนะครับ ผมก็รีบไปคุย quest กับอาม่าเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ให้เลือก optional quest นะ แล้วก็ไป quest หนอนทรายครับ จะเป็นแบบ temper หรือแบบธรรมดาก็ได้ เลือกไปที่ area 4 นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ให้เดินเลี้ยวขวาไปเลยนะ แล้วก็เดินตรงอย่างเดียวเลยครับ จนไปถึงหน้าผาเลย ระหว่างทางจะเก็บของหรือไม่เก็บก็ได้นะ พอถึงตรงหน้าผาแล้วครับ ไอ้ตรงนี้สำคัญนิดนึงนะ ให้เรากด O กระโดดลงไปครับ หลังจากนั้นให้กด R2 เพื่อกางปีกนกนะครับ ไม่งั้นเราบินไม่ถึงนะ การเข้ามาเก็บดอกไม้ของผมแต่ละครั้งครับ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 นาทีแค่นั้นนะ ในช่วงก่อนกลางคืนครับ ก็เก็บพวกแร่พวกอะไรแถวนั้นไปก่อนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลย หรือจะไปยืนรอดูดอกไม้บานก็ได้นะครับ แล้วก็มารอลุ้นนะครับว่าจะบานไหม และนี่เลยครับ เห็นไหม มันบานนะครับ ทั้งที่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปนอนเต็นท์เพื่อให้รอเวลา Full Moon เลยนะ ประหยัดไปตั้ง 300 point แน่เห็นปะ อันนี้ง่ายใช่ไหมครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่เต็นท์เบอร์ 10 นะ ส่วนสถานที่เก็บดอกไม้นะครับ ให้หันหลังให้เต็นท์แล้วเดินไปทางขวานะ แล้วคราวนี้ก็ตรงอย่างเดียวนะครับ ไม่ไกลมาก จนเจอต้นไม้ต้นนี้ครับ นี่เลย ดอกไม้จะอยู่ข้างๆต้นไม้ต้นนี้เลยครับ เนี่ยแหละครับ เป็นการเก็บดอกไม้ครบ 2 จุดแล้ว และเป็นการทำ Full Moon โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องเสีย Guild Point เลย และพอเราเก็บดอกไม้ครบทุกจุดแล้วครับ ก็ให้เรากดออก quest นะ แล้วก็กดเข้ามาใหม่ ทำแบบนี้วน loop ไปเรื่อยๆครับสำหรับคำแนะนำในการฟาร์มดอกไม้กลางคืนนี้นะครับ ผมแนะนำให้ทำ Full Moon ตอนที่ยังเป็นตอนเช้านะ เพราะตอนเข้า quest ไปอะครับ เวลาก็จะโดนปรับไปตอนที่ใกล้กลางคืนอยู่ดี และตอนที่เราอยู่ใน quest นั้นนะครับ เวลาที่มันเป็นเวลาจริงๆ มันก็ยังคงเดินอยู่นะ บางครั้งที่เราทำ Full Moon ตอนกลางคืนนะครับ มันก็จะทำให้เวลาก่อนที่เราจะรับ quest อะมันก็เป็นตอนเช้าแล้ว พอเรารีบไป key quest เข้ามาใหม่ คราวนี้ดอกไม้ก็จะไม่บานนะครับ เพราะมันข้ามวันมาอีกวันหนึ่งแล้ว มันไม่ใช่ Full Moon แล้วนะ แล้วเราก็ต้องเสียเวลาออกมาปิดเกมเปิดใหม่อีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้วันวันนั้นกลับเป็น Full Moon อีกรอบนึง สรุปง่ายๆสั้นๆก็คือ ปิดเกมตอนที่เวลาเป็นตอนเช้านะครับ แล้วค่อย key quest เข้าไปเก็บดอกไม้กันนะ แค่นี้จบ ส่วนวิธีการแลกบัตรทองนะครับ ให้เราไปคุยกับนาต้านะ แล้วก็เลือก item trade ครับ เลือกไปที่เซกะนะครับ จะคุยกับนาต้าหรือไปหาเซกะตรงๆก็ได้นะ หลังจากนั้นเราจะเห็นครับว่ามันจะมีให้แลกบัตรทองหรือ Gold Melding Ticket ให้นะ โดยการใช้ Night Flower เนี่ยก็กดแลกได้เลยครับ 1 วันในเกมเขาจะรีมาให้ใหม่นะครับ แต่จะสุ่มนะ ว่าจะได้บัตรทองหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ต้องรีใหม่ครับ อย่างในตัวอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องไปรีใหม่กลับมาอีกรอบหนึ่ง และการรีหรือการนอนเต็นท์1ครั้งเนี่ยครับคือเสีย 300 point ด้วยนะ แล้ววิธีการใช้บัตรทองนะครับ ก็ให้เราบินไปหาคุณยายที่เมืองซูจานะ จะเป็นคุณยายยืนคนหม้ออยู่นะครับ พอมาถึงแล้วให้เดินเข้าไปในบ้านได้เลยนะครับ ให้คุยกับคุณยาย และก็เลือก Wyverian Melding นะ จากนั้นเราก็เลือกได้เลยครับว่าเราอยากได้อาวุธหรืออยากได้ชุดเกราะ แค่นี้เองครับ วิธีการใช้ตั๋วทองเพื่อได้รับ Decoration ขั้นตอนทั้งหมดนี้ครับ มันใช้เวลาไม่นานเลยนะ แต่มันอยู่ที่ว่าเราต้องการตั๋วทองกี่ใบเพื่อเอามาสุ่มมากกว่า แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอน ไปก่อนนะครับ บาย